สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆ วันนี้น้องจูเนียร์ของเราจะพาทุกคนมาดูการทดสอบร่างกาย และทักษะฟุตบอลกันที่ Speed Football Academy ที่รังสิตคลอง2กันนะครับ วันนี้พี่ๆและเพื่อนๆมากันครบเลย เพราะต้องมาทดสอบร่างกายกัน ทุกคนพร้อมกันมากเลยครับ
เยี่ยมเลย เยี่ยมครับผม
เริ่มด้วยการวัดส่วนสูงกันก่อนเลย จะสูงเท่าไหร่กันนะน้องจูเนียร์
ต่อกันที่ชั่งน้ำหนัก เช้านี้กินข้าวมาเยอะ น้ำหนักต้องขึ้นแล้วล่ะ
ทีนี้
มาวัดความดันกันต่อเลย ความดันเป็นยังไงบ้างนะ ต้องวัดกันดูหน่อย
แขนน้องเล็กมาก
แขนเล็กเกินเหรอ
พันได้สองรอบแล้ว พันได้สองรอบ
เล็กเกิน
แต่ถ้าเด็กอายุแค่นี้โอเคจับไว้ ไม่ต้องกำไม่ต้องกำปล่อยสบายสบาย
ความดันเป็นปกติครับผม พร้อมลุยแล้วจ้า
ไปบอลเลย
ก่อนลงสนามต้องฟังโค้ชอธิบายเกี่ยวกับการทดสอบกันก่อนนะครับ
A few moments later. One eternity later.
ตอนนี้เราฝึก balance ขาความแข็งแรงของขาซ้ายขาขวา ซึ่งการ balance ในเกมกีฬาทุกประเภทจะสำคัญนะครับในการบังคับฟุตบอล นะครับถ้าน้องมีการทรงตัวที่ดี ทุกคนดูมุมนะครับดูมุมนะ
สำหรับวันนี้น้องจูเนียร์ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ